พิมแล้วอย่างเงี้ยถ้าเราโดนไม้ไม่ได้อะเราจะขึ้นยังไงอะโอ๊ย
จริงด้วย
โอ๊ยนั่นสิ อย่าบอกนะว่า
โอ๊ย
เราจะต้องติดอยู่ในสายนี้ตลอดไป
ทำไมเด็กๆยังไม่เลิกเล่นน้ำอันนี้มันมืดแล้วนะ
เฮ้ยพิมแม่เธอมาแล้วเฮ้ย
เด็กๆจะทำอะไรกันคะเนี่ย
จะเล่นน้ำไงคะแม่
จะเล่นโอ้โหแต่ละคนแต่งชุดเตรียมพร้อมมาหมดแล้วนี่แม่บอกแล้วไงว่าวันนี้แม่ไม่อยู่จะไปข้างนอกทั้งวันเลยนี่เราจะเล่นน้ำแต่เช้าเหรอ
ค่ะแม่
โอ้งั้นดูแลตัวเองกันให้ดีนะแต่ว่าน่าจะไม่มีใครจมนะตัวสูงกันหมดแล้ว นี่แม่ไม่อยู่ทั้งวันไปธุระถ้าจะกินอะไรก็สั่งเลยนะทำเป็นแล้วนี่
เดี๋ยววางโทรศัพท์ไว้นี่นะคะ
ดูแลตัวเองดีๆนะดูแลบ้านให้ด้วยโอเคไหม
เอาโทรศัพท์ไว้นี่ก่อน
อ่ะแม่ไปก่อนนะบ๊ายบาย
กระโดดน้ำเลยนะสองสาม แจ้งข่าวทุกคนเอาน้ำยกไปด้วย
โอ้พิมสวยนะมันเธอเล่นสนุกมากเลย
เจ๊มาหาอะไรให้เธอมันอีกนะ
เออแล้วพิมแล้ววันนี้แม่เธอไม่อยู่แล้วไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอ
ไม่มีบ้านนี้ทั้งบ้านเป็นของเราแต่เพียงผู้เดียว
เออพิมฉันเริ่มหิวแล้วอ่ะมีอะไรกินปะ
อ๋อก็มีอยู่ชั้นบนน่ะไปเอาดิขึ้นมา
เอาดิเอาดิเอาดิเดี๋ยวหยิบมาเผื่อ
เออได้ใส่จานมานะ
ใช่พิมนี่มันสายอะไรอ่ะ
หืม
เนี่ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ย
สายไฟ ระวังมันดูด
กลัวอะไรกันอ่ะ
โอ้ยครับก็สายไฟมันตกลงมาไง
แล้วไง
โอ้ยครับนายเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยพอสายไฟใช่ไหมมันตกลงมาในไม้ที่มีน้ำรองเจอทั้งทั่วขนาดเนี้ยถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปหรือโดนเนี่ยเราก็โดนไฟช็อตตายดิ
ก็แค่เอาสายไฟออก
จะบ้าเหรอคะบาดถึงตายเลยนะ
ไม่พิมแล้วอย่างเงี้ยถ้าเราโดนไม้ไม่ได้อะเราจะขึ้นยังไงอะ
โอ๊ยจริงด้วย
โอ๊ยนั่นสิ อย่าบอกนะว่า
โอ๊ย
เราจะต้องติดอยู่ในสายนี้ตลอดไป จนกว่าแม่ฉันจะกลับมาเลยนะแม่ฉันกลับมาค่ำๆเลยนะ เฮ้ยเราจะทำไงกันดีเนี่ย
เออพิมพ์ก็ใช้โทรศัพท์เธอโทรหาแม่เธอดิ
เอ้ยฉลาดมากจะบ้าเหรอสิใครจะพกโทรศัพท์ลงมาในน้ำเรา โทรศัพท์ฉันอะอยู่ที่ชิงช้าโน่น เราจะเอาโทรศัพท์มาได้ยังไงอะ
เฮ้ยพิมถ้าเกิดว่าเราอ่ะมีไม้ยาวๆนะเราก็คงสอยโทรศัพท์มา
แต่เราจะไปเอาไม้มาจากไหนล่ะฮะ
นั่นดิ
เพื่อนๆครับมีไม้นะ
ครับนายเงียบเงียบเลยเรากำลังตักอยู่นายไม่เคยช่วยอะไรได้เลย
แต่เพื่อน
ครับเงียบไปเลย
ๆแต่เพื่อนๆเขามีไม้
เฮ้ยครับมันไปเอาไม้ยาวได้ยังไงอ่ะ
มันจะวางอยู่ตรงนี้ไง
เฮ้ยฉลาดมาก
เฮ้ย
เอามา
โอ้ยแย่
มาเอามาดิ
เฮ้ยค่อยๆดี
อะไรเนี่ย
เอาไป
โอ๊ยแล้วอย่างนี้จะโทรหาแม่ยังไงอ่ะ
โอ๊ย เฮ้ยเพื่อนงั้นเดี๋ยวฉันจะเป็นคนเอากระชอนเนี่ยเขี่ยโทรศัพท์ตกลงมานะ
เฮ้ยหยุดเลยครูกระชอนมันเป็นเหล็กถ้าโดนไม้เธอก็โดนไฟดูดตายพอดี โอ้ เฮ้ยครับกระชอนนายไม่มีประโยชน์เอาไปเลยครับ
ใช้ไม่ได้ พิมพ์แล้วเราจะเอาโทรศัพท์ได้ยังไงอ่ะ
นั่นดิน่าดิป่านเนี้ยโทรศัพท์แช่อยู่ในน้ำขนาดเนี้ยคงมีกระแสไฟท่วมไปหมดแล้วแหละ
A few moments later.
ดู
ครับคน ดูครับสิมีความสุขกับกระชอนไร้ประโยชน์อยู่คนเดียวอ่ะ
เออนั่นดิจะถือไว้ทำไมเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะ
พิมแต่เนี่ยเราก็อยู่กันมาหลายชั่วโมงแล้วนะฉันเริ่มไม่ไหวแล้วว่าอยากขึ้นไปแล้วอ่ะ
ฉันก็อยากขึ้นเหมือนกัน
โอ้พิมพ์ก็หิวน้ำแล้วอ่ะ
เฮ้ยพวกเธอลืมไปแล้วเหรอว่าสระว่ายน้ำบ้านฉันอ่ะเป็นน้ำแร่มันไม่มีแบบว่าพวกคลอรีนหรือว่าสารเคมีอะไรอย่างเงี้ยสามารถกินได้เลย
เฮ้ยกินได้จริงเหรอ
เอางั้นเธอก็กินให้ดูก่อนสิ
เอ้าได้เพราะมันสะอาดจริงๆเร็ว เนี่ยกินได้จริงเห็นไหมฉันบอกแล้วกินเลยกินกันเลย
เฮ้ยงั้นเรากินกันเลย
อืม
เพื่อนๆทำอะไรกันน่ะ
นี่ครับนายจะให้ฉันรีดผ้าอยู่มั้งฉันก็กำลังกินน้ำอยู่นี่ไง
ฮะน้ำมาจากไหน
ก็น้ำในสระไง
ฮะกินน้ำในสระกินได้ไงอ่ะ
โอ๊ยทำไมจะกินไม่ได้ก็น้ำบริสุทธิ์ไง
ฮะน้ำบริสุทธิ์มันจะบริสุทธิ์ได้ไง
โอ้ยครับนายนี่ไม่ฟังอะไรเลยมัวแต่จะเล่นกระชองไร้สาระอะไรอ่ะเนี่ยน้ำที่เขาคุยกันแล้วมันเป็นน้ำแร่น้ำบริสุทธิ์กินได้
เฮ้ยมันไม่บริสุทธิ์
นี่ครับฉันน่ะเป็นเจ้าของบ้านฉันบอกบริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์เด้
ก็ฉันบอกว่ามันไม่บริสุทธิ์ก็คือไม่บริสุทธิ์สิ
บริสุทธิ์
เนี่ยทุกคนก็กินกันหมดแล้วครับ
ก็ฉันบอกว่ามันไม่ได้บริสุทธิ์ไง
ทำไม
ก็เขาฉี่ลงไปไง
ไม่ติดฉี่ครับ
ไปแล้วอ่ะโอ้ยเราแช่อยู่ในฉี่เขาเหรอเนี่ย
จะเป็นลม
6 hours later.
โอ้ยหิวอ่ะ
พิมพ์เมื่อไหร่แม่เธอจะกลับมาเนี่ย
บอกไปแล้วไงว่าค่ำๆเลยอ่ะเราอ่ะต้องติดอยู่ในสถานีทั้งวัน
ฉันเริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้ยสงสัยเขาจะหิวจนหูแว่วแล้วเนี่ยเขาได้ยินเสียงไอติมวอเนี่ย
โอ้ยตีเขาว่าตีไม่น่าหูแว่วอ่ะเขาก็ได้ยินเหมือนกันนะ
โอ้ยพวกเธอถึงได้ยินเสียงไอติมบอลแล้วเราจะทำอะไรได้เล่า
เฮ้ยเพื่อนเราขอความช่วยเหลือเขาได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
หยุดเพื่อนถึงไอติมบอลได้ยินแล้วเขาจะมาช่วยเราได้ยังไงเล่า
ก็อย่างน้อยเขาก็จะได้โทรฉุกเฉินอะไรอย่างนี้ไง
อ้าวไม่ทันแล้วไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนๆดูครับดิวันๆไม่ทำอะไรเล่นแต่กระชอนเล่นแต่กระชอนทั้งวันอย่างเงี้ยจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ
นั่นสิมัวแต่ทำตัวไร้ค่าอยู่นั่นแหละแทนที่จะมาคิดกันช่วยกันคิดหาวิธีแก้ปัญหาเขาก็บอกลายหัวดีกว่าหัวน้อย
นั่นดีอย่าสนใจครับเลย
เจอแล้ว
ฮะ
นี่ไงนี่ไงเก็บไปแล้ว
ครับนี่นายเล่นอะไรเนี่ยฮะ
เนี่ยนายทำอะไรเนี่ยจริงเล่นอะไรอยู่เนี่ย
เล่นแผงอะไรอีกเนี่ย
ได้แล้ว
เฮ้ยทำอะไรอะคะ
นี่ไงฉันสอยกล้วยมาให้แล้ว
ขอกิ นี่บ้านฉันมีต้นกล้วยตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฮะ อ๋อ
แม่ฉันปลูกกล้วยด้วยอ่ะ
เออเออต้นไม้นั้นน่ะมันมีกล้วยอยู่ด้วยอ่ะ
จริงป่ะแม่ฉันปลูกกล้วยตั้งแต่ตอนไหนไม่เห็นเคยบอกเลย
จริงก็อยาก
ได้กินกล้วยแล้วอดอาหารทั้งวันน่ะ
นี่มันเพราะอะไรแล้วหิวเนี่ย
อร่อยอ่ะ
ครับกระชอนนายนี่มีประโยชน์จริงๆด้วยแฮะ
ขอโทษนะที่ด่านายอ่ะ นายเก่งมากเลยครับ
โอ้ยครับนายช่วยชีวิตพวกเราจริงๆด้วย
เพื่อนนอกจากกล้วยอ่ะยังมีผลไม้อื่นอีกนะ
เฮ้ยมีอะไรบ้างเนี่ย
หลายอย่างเลย
นี่มันต้นอะไรเนี่ย
เกิดมาไม่เคยรู้เลยว่าบ้านฉันมีต้นแบบนี้อยู่ด้วยอ่ะ
มาเดี๋ยวก็สอยให้
ได้ได้
เฮ้ย อย่าเพิ่งแย่งกันอย่าเพิ่งแย่งกัน
เดี๋ยวฉันได้แกะให้เดี๋ยวฉันบอกให้ นี่แกะได้แล้วเรากินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะเชิญเลยเชิญเลย
พอดีเลยแกะให้หน่อยดิ
นี่ไง
หยิบให้หน่อยหยิบให้หน่อย
นี่เอาฉันยังไม่ได้กินเลยเนี่ยฉันแกะให้พวกเราอย่างเดียวอ่ะ
เลยนะ
น่ากินมากเลย
ว้ายตก
ฉันยังไม่ได้กินหวานมาก เดี๋ยวจะเย็น
โอ้โห บ้านฉันมีของดีขนาดนี้เลยนะเนี่ยแม่ฉันซื้อมาจากไต้หวันแพงตายไม่เห็นอร่อยเท่านี้เลยอ่ะ
แล้วเนี่ย
มาเดี๋ยวคราวนี้ฉันสอยบ้าง
เอาเด้ เฮ้ยเร็วๆจะถึงแล้ว
เฮ้ยตรงนั้น
ได้แล้วได้แล้ว
มังคุดเหรอ
ใช่อยู่ไหนอะอยู่ไหนแล้ว
นี่ไง ว้าว นี่ปกติมังคุดมันปลูกยากไม่ใช่หรอ
นั่นดีแต่บ้านเธอมีไง
บ้านฉันนี่เก่งจริงๆเลยเนาะ มาฉันจะชิมแล้วนะ
ฉันหวานมาก
แกะได้ยังไงอ่ะ
อร่อยมาก
อุ้ยก็ช่วยแกะ
อร่อยมาก
มันขม
ปีเลยอ่ะ
ครับเดี๋ยวฉันแกะให้ นี่
ว้าว เอ้ยพี่ของฉันเอาไป
อร่อยมากเลย
ของฉันนะ
เฮ้ยต่อไปตาฉันบ้าง
เราว่าฉันไหวอะไรอ่ะ
เออ
ไปแล้วไปแล้ว คืออะไรอ่ะเธอต่อยมัน เดี๋ยวใจเย็น เราจะต้องหาทางปอกมะม่วงกัน มา
โอ้มะม่วงแข็งขนาดนี้เนี่ย
ใครเล็บยาวบ้างอ่ะ
นี่
ไม่สั่นเลย
โอ้ยดูครับนะ
อี แล้วใครจะกินต่อได้ล่ะเดี๋ยวก่อนแล้วพวกมะม่วงมันไม่มียางเหรอ มี
ฮะ
บอกมะม่วงมันมียาง
ใครเราไปกินต่อครับ
อ๋อ
ยังกัดปากโอ๊ย โอ๊ยปูจ๋ามะม่วงเธอไม่ได้ผลเลยมาเดี๋ยวฉันขอบ้าง
อะไร
โอ๊ยมองไม่ชัดเลยได้แล้วเนี่ยมีความรู้สึก
ตกแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ
คือสอยลูกอะไรอ่ะ
ทุเรียนอ่ะ
พิมพ์เธอใส่ทุเรียนมาทั้งลูกเนี่ยนะ
เออก็ฉันอยากกินทุเรียนไหมอ่ะ
โอ้ยพิมพ์แล้วเธอจะปอกมันยังไงอ่ะ
เออนั่นน่ะสินะฉันลืมคิดไปเลยอ่ะ
ดูคำนะ
อะไรปอกได้เหรอ
ได้
เอาทำอะไรพี่เลน
โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
เฮ้ย
เดี๋ยวนายก็ตายหรอก
A few moments later.
พิมพ์ฉันหนาวไปหมดแล้วเนี่ย นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย
โอ้ยนี่มืดแล้วเนี่ยดูเขาเปื่อยไปหมดแล้วเนี่ย
เมื่อไหร่แม่จะกลับมา
เดี๋ยวนะ ทำไมเด็กๆยังไม่เลิกเล่นน้ำอันนี้มันมืดแล้วนะ
เฮ้ยพิมพ์แม่เธอมาแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวอะไรทำไมถึงลงไปไม่ได้ฮะ
มีสายไฟตกลงมาครับ
ตอนนี้ที่พื้นไม้มีไฟรั่วอยู่ถ้าแม่เดินลงมาแม่จะโดนช็อตตาย
ขึ้นสวรรค์ ฮะมีสายไฟตกลงมาที่พื้นเหรอแล้วมันช็อตเหรอแล้วแม่เดินจะเหยียบตายเหรอไหนสายไฟอะไร
No
อันนั้นน่ะเหรอ
ฮะ อะไรอ่ะ
เนี่ยเหรอสายไฟของพวกลูก
ใช่ แล้วทำไมแม่ถึงไม่โดนดูดอะคะ
นี่มันจะดูดได้ยังไงมันไม่ใช่สายไฟ
ก็เขาไม่รู้
โอ๊ยมาอยู่ทั้งวันนี่คืออะไรคะ
อันเนี้ยมันไม่ใช่สายไฟมันเป็นสายแลนอะสายแลนที่แบบต่ออินเทอร์เน็ตอะมันไม่มีไฟที่สำคัญนะนี่ มันจะดึงมันไม่ได้ต่ออยู่กับอะไรเลยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นเนี่ยมันจะไปดูดได้ไงจิ้มจิ้มจิ้มไม่มีทางดูดเข้าใจไหมนี่อย่าบอกนะว่าพวกหนูอะคิดว่าเป็นไฟแล้วก็มันดูดก็เลยไม่กล้าขึ้นจากน้ำอยู่ในน้ำมันทั้งวันเลยอะ
ก็ประมาณนั้นนะคะ
บ้า